ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันนะคะ อีกเช่นเคยวันนี้นะคะ กับช่องแม่จ๋าพาเพลินอีกแล้ว ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ วันนี้แม่จ๋าจะมาอัปเดตนะคะ ทุกคน อัปเดตอะไรหรือ จำกันได้ไหม นี่นะคะ จำกันได้ไหม ดอกฟันสิงโต ทุกคน ดอกฟันสิงโตที่เคยลงคลิปไปให้ดูนะคะ หรือว่าจะเห็นจากหลายๆช่อง YouTube นะคะ เขาได้ลงไว้ให้ดู นี่คือดอกฟันสิงโตนะคะ ดอกฟันสิงโต ทั้งใบ ทั้งดอก ทั้งราก เอาไปทำกับข้าวได้นะ ทำนู่นนี่นั่น อะไรก็ว่ากันไปนะคะ กินได้เนาะ นี่นะคะ แล้วตอนนั้นมันจะเหลืองนะคะ ตอนที่เขาบานจะเหลืองเต็มไปหมด มองไปทางไหนก็จะเหลืองเต็มไปหมดนะคะ แต่วันนี้จะมาอัปเดตอะไรในเมื่อลงไปแล้ว นี่จะมาอัปเดตให้ดูว่า นี่ค่ะ ทุกคน นี่คือดอกฟันสิงโตที่เหลืองๆ สวยๆนะคะ พอแก่แล้วเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ทุกคน พอแก่มาแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่นะ ตอนนี้นะคะ ดอกฟันสิงโตเริ่มแก่แล้วนะคะ จากทุ่งสีเหลืองตอนนี้ก็จะมีขาวๆปนเต็มแล้ว ต่อไปมันก็จะขาวเต็มไปหมด ขาวเป็นแบบนี้แล้วยังไงต่อ ขาวเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะหลุดปลิวค่ะทุกคน นี่เขาจะหลุดแล้วเขาก็จะปลิวล่องลอยไปตามอากาศ ตอนนี้นะคะ มันก็จะล่องลอยปลิวไปตามอากาศแบบเนี้ย ไปตกลงตรงไหนก็มันก็จะไปเกิด นี่นะคะ นี่นะ เนี่ย พอไปตกลงตรงไหนมันก็จะไปเกิดตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะปลิวละลิ่วปลิวละล่องทั่วไปหมดนะคะ ตอนนี้จากทุ่งสีเหลืองของเรา ทุ่งสีเหลืองของเราตอนนี้ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้เต็มหมดนะคะ และก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ค่อยชอบกัน เพราะว่า มันปลิวมันล่องลอยมันน่ารำคาญกับทุกคน <laughs> มันปลิวไปบนอากาศแบบเนี้ย น่ารำคาญ นี่นะคะ โอเคนะคะ ก็มาอัปเดต ความคืบหน้าข่าวสารคมชัดลึกให้ทุกคนได้ฟังกันเรียบร้อย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเอาไว้เดี๋ยวเราพบเจอกัน ใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาอะไรมาให้ดูกันอีกนะคะ ติดตามชมไว้เด้อ บ๊ายบายจ้า